ทำไมไม่อยู่ไฟหนาวเข้ากระดูกถึงหนาวง่าย แค่ฝนตั้งเขาขนก็ลุกสู้แล้ว เขาเรียกว่าอาการหนาวในนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเลิศพรเชื้อสตมงกฎค่ะ เป็นเจ้าของแฟนเพจ YouTube และ TikTok โค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะ ตำราแพทย์แผนไทยกล่าวว่าเวลาคลอดลูกร่างกายจะสูญเสียความร้อนหรือว่าธาตุไฟ ซึ่งเป็นธาตุที่ให้ความอบอุ่นให้กับร่างกายทำให้ธาตุต่างๆในร่างกายรวมถึงกระบวนการเผาผลาญไม่สมดุลเกิดขึ้น จึงไม่แปลกใจเลยในเวลาต่อมามักมีปัญหาเกี่ยวกับระบบต่างๆในร่างกายของคุณแม่หลังคลอด การอยู่ไฟหลังคลอดนะคะ จึงเป็นวิธีการที่ช่วยปรับสมดุลในร่างกายนะคะ ให้เข้าที่เข้าทาง ให้เลือดลมไหลเวียนดี ให้มดลูกเข้าอู่เร็ว ขับน้ำคาวปลาให้แห้งเร็วขึ้นค่ะ แล้วก็อยากให้คุณแม่หลังคลอดนะคะ ดูแลตัวเองให้ดี ไม่งั้นจะเกิดภาวะแทรกซ้อนหลังคลอด หรือว่าเกิดโรคอื่นๆตามมาได้นั่นเองค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คุณแม่ก็ควรรับประทานยาบำรุง แคลเซียม ที่ทางโรงพยาบาลให้มาหลังคลอด รวมถึงการรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ครบ 5 หมู่ให้หลากหลาย ควบคู่กับการอยู่ไฟ เพียงเท่านี้ร่างกายของคุณแม่หลังคลอดนะคะ ก็จะฟื้นฟูได้เร็วแข็งแรงแน่นอนค่ะ ประโยชน์ของการอยู่ไฟนะคะ ข้อแรกคือช่วยในเรื่องของการขับน้ำคาวปลา ข้อ 2 กระตุ้นน้ำนม ข้อที่ 3 คือฟื้นฟูร่างกายที่เหนื่อยล้าจากการคลอด ข้อที่ 4 นะคะ ช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น ข้อที่ 5 ช่วยขับของเสีย ข้อที่ 6 เนี่ยผิวพรรณของคุณแม่เนี่ยค่ะเปล่งปลั่งขึ้น ข้อที่ 7 นะคะ คือปรับอุณหภูมิในร่างกายเนี่ยค่ะให้มีความสมดุลมากขึ้นเพราะฉะนั้นคุณแม่ควรที่จะอยู่ไฟไม่ว่าจะคลอดเองตามธรรมชาติหรือผ่าตัดคลอด แต่การอยู่ไฟก็มีข้อควรระวังดังนี้นะคะ ข้อ 1 คือไม่ควรจะอยู่ไฟที่ร้อนจนเกินไป เพราะอาจส่งผลต่อผิวหนังนะ แล้วก็ยังทำให้ร่างกายเนี่ยค่ะสูญเสียน้ำมากเกินไป อาจเกิดภาวะขาดน้ำได้ ข้อที่2นะคะก็คือหากรู้สึกมีไข้ไม่สุขสบายควรงดการอยู่ไฟข้อที่3นะคะคือหากอยู่ไฟแล้วมีเลือดออกทางช่องคลอดมากขึ้น ควรงดการอยู่ไฟ ข้อที่4นะคะก็คือ ไม่ควรที่จะนอนหลับขณะอยู่ไฟ เพราะอาจเกิดการบาดเจ็บได้ ข้อที่5นะคะหากคุณแม่มีโรคประจำตัวเช่นโรคหัวใจความดันโลหิตสูง ไทรอยด์ควรปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะอยู่ไฟนั่นเองค่ะสำหรับระยะเวลาของการอยู่ไฟนะคะ ถ้าเป็นคุณแม่ที่คลอดเองตามธรรมชาติหรือว่าคลอดทางช่องคลอดเนี่ยค่ะ อยู่ไฟได้หลังจากคลอดลูกแล้ว ในกรณีที่ไม่มีภาวะแทรกซ้อนใดๆ 7 วันนะคะ จนถึง 3 เดือนหลังคลอด แต่ถ้าเป็นคุณแม่ที่ผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องก็สามารถอยู่ไฟได้ แต่จะต้องอยู่หลังจากที่ผ่าตัดคลอดไปแล้วนะคะ 1 เดือนจนถึง 3 เดือนซึ่งระยะเวลาของการอยู่ไฟนะคะ ก็คืออยู่ประมาณ 5-10 วัน แล้วแต่ความสะดวกของคุณแม่หลังคลอดค่ะ วันนี้โค้ชมีผลิตภัณฑ์สมุนไพรอบตัวพฤกษากาลเกต ซึ่งจะมีการจัดเซตตามวันให้กับคุณแม่หลังคลอดมี 5 วัน 7 วัน 9 วัน ตามที่คุณแม่สะดวกในการอยู่ไฟได้เลยค่ะ แล้วก็ควรทำการอบให้ติดต่อกันตามวันที่กำหนด เพราะหากเรามีการอบที่ติดต่อกันเนี่ยจะทำให้มีประสิทธิภาพสูงสุดกับร่างกายของคุณแม่หลังคลอด แล้วก็ควรอบวันละ 1 ครั้ง ครั้งละประมาณ 20-30 นาทีค่ะ แล้วก็หากคุณแม่อยากอบมากกว่านี้นะคะ ก็สามารถซื้อ สมุนไพรพฤกษากาลเกตเนี่ยค่ะแยกได้เลย ส่วนประกอบสำคัญนะคะในสมุนไพรพฤกษากาลเกตนะคะ ก็ประกอบด้วยไพลขมิ้น ตะไคร้นะคะผิวมะกรูดว่านมหาเมฆหรือว่านนางคำใบมะขามแล้วก็ตัวยานะคะ ชุดอยู่ไฟสมัยใหม่เนี่ยค่ะทำง่ายไม่ยุ่งยากเลยนะคะ สะดวกแล้วก็กระโจมของสมุนไพรพฤกษากาลเกตก็จะเป็นกระโจมที่ใหญ่กำลังพอดีนะ ผิวผ้าเนี่ยค่ะจะหนาไม่มีการระเหยออกมาด้านนอก สมุนไพรนะคะจะอัดแน่นสูตรเข้มข้นมากเลย ซึ่ง 1 ห่อนะคะของพฤกษากาลเกตเนี่ยค่ะอบได้ 2-3 ครั้ง แล้วก็กลิ่นสมุนไพรเนี่ยค่ะจะหอมมากๆเพราะเป็นสูตรที่เข้มข้น อบแล้วปลอดภัยไม่เป็นอันตรายไม่มีสารเคมี โค้ชจึงอยากแนะนำนะคะสำหรับคุณแม่ในการอบตัวหรืออยู่ไฟหลังคลอดของสมุนไพรพฤกษากาลเกตค่ะ เคล็ดลับในการอบตัวนะคะก็คือควรอบในช่วงตอนเช้า